สวัสดีคืนวันลอยกระทงนะคะ วันนี้ป้าปุ้มไม่ได้ไปลอยกับเขาหรอกนะ อยู่แต่กับบ้านเนาะ นี่ วันนี้ป้าปุ้มไปอ่านข้อมูลมาว่า วันนี้เป็นวันพระจันทร์ซ้อนจันทร์นะคะ ก็เลยมานั่งดู ปรากฏว่าเออ วันนี้พระจันทร์สวยนะคะ แล้วก็นั่งมองแล้วก็เห็นเป็นรัศมีวงกลมนะคะ แต่จากในกล้องมือถือป้าปุ้มจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เห็นไหมเอ่ย คล้ายๆ คล้ายๆพระอาทิตย์ทรงกลดนะคะ แต่นี่มันถ่ายกลางคืนเนอะ ก็จะเห็นวงแหวนเขาไม่ค่อยชัดนะคะ วงแหวนพระจันทร์ แต่พระจันทร์กลมโตมากเลยค่ะ สวยมากเลย เนี่ยป้าปุ้มมอง มองด้วยตาเปล่าจะเห็นนะคะ เนี่ยเป็นวงแหวนเลย สวยๆ แต่ตรงนั้นก็เห็นเส้นๆไหม ไม่เห็นเนอะ มันมืดอะเนี่ย เครื่องบินบินผ่านพอดีเลย เป็นรอยก้อนเมฆเป็นเส้นๆนะคะ นี่ เนี่ยตามดูเห็นนิ้วป้าปุ้มไหมเนี่ย ไม่ ไม่เห็นหรอกเนอะ เพราะมันมืดไง นี่ เครื่องบินบินผ่าน แต่ว่ามานั่งดูพระจันทร์นะคะ สวยมาก วันลอยกระทง วันนี้วันพระด้วยมั้งเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นวันพระด้วย นี่ ซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย พระจันทร์เต็มดวงเลยนะคะ สวย แต่เห็นรัศมีเขาจะ หืม เสียดายเนอะกล้องมัน ความละเอียดมือถือเนอะ มันไม่ได้ไง มันต้อง คงต้องใช้กล้องดีๆอะเนอะ นี่ รัศมีนี่กลมเลยนะคะ เหมือน เหมือนพระอาทิตย์ทรงกลดเปียบเลย เนี่ย แต่เป็นพระจันทร์ทรงกลดแทนนะคะ มองไม่เห็น เห็นได้แค่นี้ โอเคค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในคืนวันลอยกระทงนะคะ สวัสดีค่ะ